ณ เมืองจองเตเซมู หรือเมืองเซลัมบัน มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังหนึ่ง ทั้งสองคนเป็นคนจน มีที่ดินแปลงเล็กๆ ปลูกข้าวกินเป็นปีๆ ปีไหนฝนตกต้องตามฤดูกาล ข้าวกล้าในนาเขียวขจี จิตใจของเขาพองฟู ถ้าปีไหนฝนแล้ง ข้าวกล้าในนาเหี่ยวแห้ง จิตใจของเขาก็หดหู่ เพราะไม่มีข้าวจะกิน แต่ทั้งคู่ก็ต้องสู้ชีวิตมาด้วยความอดทน อยู่ต่อมาภรรยาของเขาได้ให้กำเนิดลูกชายคนหนึ่ง ทั้งสองคนดีใจมากที่จะมีผู้สืบสกุล และในปีนั้นเอง ข้าวกล้าในนาของเขาก็งอกงามเจริญสมบูรณ์ ให้ผลผลิตที่เป็นน่าพอใจ ทำให้ทั้งสองคนคิดว่า ลูกชายของเขาเป็นตัวนำโชค จึงได้กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนนี้เป็นอย่างดี เวลาผ่านไป ลูกชายของเขาก็โตเป็นหนุ่ม มีรูปร่างหน้าตาแจ่มใส สองสามีภรรยาภาคภูมิใจในตัวลูกชายมาก เพราะช่วยให้เขาสามารถซื้อที่ดินเพิ่มขึ้นได้อีกหลายแปลง และมีฐานะที่ดีขึ้นเรื่อยๆ หลายปีผ่านไป ผู้เป็นพ่อได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของลูกชาย จากหน้าตาที่เคยสดชื่นแจ่มใส กลับกลายเป็นคนเคร่งขรึม และมักชอบไปนั่งจ้องมองอยู่ที่ชายฝั่งทะเลเป็นประจำ หลังจากที่เสร็จงานจากการทำนาแล้ว วันหนึ่งผู้เป็นพ่อได้เอ่ยปากถามลูกชายว่า ลูกรักของพ่อ เหตุใดลูกจึงมีอาการซึมหงอยเหงาเศร้าสร้อยอย่างนี้ ลูกมีอะไรที่ไม่สบายใจหรือ ขอจงบอกพ่อมาเถิด เพราะพ่ออาจจะช่วยลูกได้ พ่อครับ แม้ว่าขนาดนี้ครอบครัวของเราพอจะเงยหน้าอ้าปากขึ้นได้บ้างแล้ว ซึ่งพ่อกับแม่คงพอใจ แต่สำหรับตัวผมนั้นเห็นว่า แม้เราจะทำงานหนัก เราก็คงจะไม่ร่ำรวยกว่านี้ ผมอยากออกไปเผชิญโชคที่อื่นดูบ้าง ปะเหมาะข้อดี ผมอาจกลับมาเป็นเศรษฐี พ่อกับแม่คงจะสุขใจอย่างที่สุด ลูกชายพูดถึงความในใจ ลูกเอ๋ย ที่เป็นอยู่อย่างเดียวนี้ พ่อกับแม่ก็มีความสุขอยู่แล้ว ลูกคือดวงใจของครอบครัว พ่อกับแม่ไม่อยากให้ลูกต้องพลัดพรากจากไปไหนเลย อยากให้อยู่ด้วยกันเพื่อความอบอุ่นมากกว่านะลูก ผู้เป็นแม่เผยความในใจ แต่ลูกชายก็ยังคงยืนยันในความตั้งใจของตน ที่จะเสี่ยงโชคยังถิ่นอื่น สองสามีภรรยาเห็นว่า เพื่อความสบายใจของลูก ทั้งสองจึงยินยอมให้ลูกชายเดินทางไปแสวงหาโชคได้ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว สองสามีภรรยาได้เดินทางไปส่งลูกชายสุดที่รักที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง โดยได้ลงเรือสำเภาไปกับพ่อค้าคนหนึ่ง ที่เดินทางไปค้าขายยังหัวเมืองอื่นๆ ผู้เป็นแม่ยืนน้ำตานองหน้า เมื่อเห็นเรือแล่นลับสายตาไปด้วยความรักและผูกพันที่มีต่อลูก เรือสำเภาลำนั้นบรรจุสินค้าหลายชนิดไปขาย ชายหนุ่มลูกชาวนาได้เฝ้าสังเกตดูการซื้อขายสินค้าต่างๆเหล่านั้นอย่างใกล้ชิด เขาเห็นว่าเจ้าของเรือได้กำไรดีมากจากการค้าขายสินค้าแต่ละครั้ง ทำให้เขามุ่งหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องมีเรือเป็นของตนเองบ้าง นอกจากชายหนุ่มจะช่วยเหลือเจ้าของเรือในการซื้อขายสินค้า จนรู้ถึงขั้นตอนต่างๆในการจัดจำหน่ายแล้ว เขายังสนใจศึกษาถึงวิธีการเดินเรือ จากกัปตันเรืออีกด้วย จนได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้ช่วยกัปตันเรือในเวลาต่อมา เนื่องจากเจ้าของเรือสินค้ามีเรืออยู่หลายลำ วันหนึ่งกัปตันเรือลำหนึ่งเสียชีวิตลง ชายหนุ่มจึงได้รับมอบหมายให้เป็นกัปตันเรือแทน และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชายหนุ่มได้เก็บหอมรอมริบจากน้ำพักน้ำแรงของเขา จนสะสมเงินได้จำนวนหนึ่ง และเขาได้นำเงินนั้นไปซื้อเรือสำเภาลำเล็กๆ ลำหนึ่งมาเป็นของตนเอง ต่อจากนั้นชายหนุ่มก็ออกเดินเรือขายสินค้าไปยังสถานที่ต่างๆ เนื่องจากเขารู้จักท่าเรือทุกแห่ง และพ่อค้าทุกคนเป็นอย่างดี กิจการค้าขายของเขาจึงเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้น ประกอบกับการที่เขาเป็นคนมัธยัสถ์ รู้จักเก็บออม ทำให้เขามีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าเขาก็ซื้อเรือเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ จากหนึ่งลำเป็นสองลำ เป็นสิบลำ เป็นร้อยลำในที่สุด เขาจึงกลายเป็นพ่อค้าที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่รู้จักกันทั่ว อยู่ในขั้นมหาเศรษฐีเลยทีเดียว ตามที่เขาได้ตั้งใจไว้ก่อนออกเดินทางเผชิญโชค อยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่มได้ออกเดินทางไปติดต่อซื้อขายสินค้ากับผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งรับประทานอาหารกันอยู่นั้น ชายหนุ่มได้แลไปเห็นหญิงสาวพราวเสน่ห์คนหนึ่ง ซึ่งเธอคือบุตรสาวคนเดียวของพ่อค้าผู้มั่งคั่ง เมื่อตาประสานตา กามเทพก็แผลงศรปักอกชายหนุ่มและหญิงสาวเข้าด้วยกัน เมื่อทั้งสองต่างเข้าใจและพอใจซึ่งกันและกัน ครอบครัวของพ่อค้าผู้มั่งคั่งก็ไม่มีขัดข้อง เพราะการที่ลูกเขยร่ำรวยนั้นนับว่าเป็นโชคอันยิ่งใหญ่ และแล้วงานแต่งงานระหว่างชายหนุ่มลูกชาวนา ซึ่งกลายเป็นมหาเศรษฐี กับหญิงสาวแสนสวยผู้มีฐานะมั่งคั่งก็เกิดขึ้น ท่ามกลางแขกเหรื่อนที่มาเป็นสักขีพยานเป็นจำนวนมาก สร้างความปลื้มปิติให้แก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นยิ่งนัก หลังจากที่แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา มีสิ่งที่พึงปรารถนาครบบริบูรณ์ทุกอย่างแล้ว ชายหนุ่มจึงคิดจะตอบแทนชีวิตด้วยการพักผ่อนบ้าง หลังจากที่ตรากตรำทำงานมาตลอดเวลา เขาจึงตัดสินใจพาภรรยาสุดที่รัก ลงเรือสำเภาลำงาม ออกท่องเที่ยวไปยังท่าเรือต่างๆ ที่เขาเคยไปทำมาค้าขายเพื่อระลึกถึงความหลัง อย่างไรก็ตาม แม้นชายหนุ่มลูกชาวนาผู้นี้จะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่เขากลับลืมพ่อแม่ ผู้มีพระคุณของเขาเสียสนิท และเขาไม่เคยคิดจะกลับไปเยี่ยมยามถามข่าวพ่อกับแม่ผู้บังเกิดเกล้าของเขาเลย เขาคิดจะหาเงินอย่างเดียว จะเรียกว่ารักเงินกับเมียจนลืมพ่อกับแม่ ก็คงจะได้กระมัง วันหนึ่งขณะที่แล่นเรือมาถึงท่าเรือที่พ่อกับแม่ของเขาเดินทางมาส่งเขา ชายหนุ่มก็ระลึกถึงความหลังขึ้นมาทันที เขาสั่งให้จอดเรือเทียบท่า และเขาก็พาภรรยาเข้าไปพบเจ้าเมืองในฐานะที่เป็นพ่อค้าผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าเมืองได้ออกมาต้อนรับขับสู้เขาเป็นอย่างดี เพราะเขาเป็นมหาเศรษฐีนั่นเอง กล่าวถึงสองสามีภรรยา หลังจากที่ลูกชายจากไปแล้ว ทั้งสองต่างก็หวังว่า สักวันหนึ่งเขาคงจะกลับมาเยี่ยมพ่อแม่บ้าง ทั้งสองรอแล้วรอเล่า เฝ้าแต่รอ รออยู่เป็นเวลาหลายปี ก็ไม่ได้ข่าวคราวของลูกชายเลย จนทั้งสองเข้าสู่วัยชรา ในที่สุดพ่อเฒ่าก็เสียชีวิตลง ทิ้งให้แม่เฒ่าต่อสู้ชีวิตอยู่ตามลำพัง แม่เฒ่าทำนาคนเดียว ได้ข้าวพอประทังชีวิตไปเท่านั้น เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ขาดวิ่น กระท่อมที่อยู่ก็ทำท่าจะพังมิพังแหล เพราะไม่ได้มีการซ่อมแซม ดูเป็นที่น่าเวทนายิ่งนัก และแล้ววันหนึ่ง ขณะที่แม่เฒ่าเหม่อมองลงไปในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ด้วยความหวังที่จะพบลูกชายสุดที่รัก ก็มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ท่าเรือ ได้วิ่งกระหืดกระหอบมาหาแม่เฒ่า พร้อมตะโกนร้องออกไปว่า แม่เฒ่า แม่เฒ่า ลูกชาย ลูกชายของแม่เฒ่ากลับมาแล้ว เร็วเข้าเถอะ เดี๋ยวนี้เขากำลังอยู่ที่ท่าเรือโน่น แม่เฒ่าดีใจอย่างที่สุด แกแทบไม่เชื่อหูของตัวเอง แต่แกก็รีบพาร่างอัญชลา ที่สวมเสื้อผ้ากระลุงกระริ่งเดินกระย่องกระแย่งตามเพื่อนบ้านคนนั้นไปอย่างท่าเรือทันที ขณะนั้นชายหนุ่มมหาเศรษฐีแต่งตัวภูมิฐาน ยืนเคียงข้างกับหญิงสาวแสนสวย ซึ่งเป็นภรรยาของเขา พูดคุยอยู่กับท่านเจ้าเมืองณบริเวณท่าเรือ โดยมีบริวารของทั้งสองฝ่ายห้อมล้อมอยู่อย่างคับคั่ง ฝ่ายแม่เฒ่า เมื่อเดินไปถึงท่าเรือ สายตาอันมืดมัวของแกก็สอดส่ายหาลูกชายสุดที่รักทันที ในตอนแรกแกจำลูกชายไม่ได้ แต่ในที่สุดเมื่อแกเพ่งดูอย่างพินิจพิเคราะห์ แกก็จำได้ แกจึงเดินตรงเข้าไปหา น้ำตาแกไหลพราก แล้วแกก็โผล่เข้าไปกอดลูกชาย ด้วยความดีใจ พร้อมกับพูดขึ้นว่า ลูกของแม่ ลูกของแม่กลับมาแล้ว ภรรยาของชายหนุ่มและบริวารของเขา มองดูแม่เฒ่าอย่างเหยียดหยาม คล้ายกับจะถามว่า นี่นะหรือคือแม่ของมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ทำไมนางจึงยากจนข้นแค้นแสนสาหัสอย่างนี้หนอ ทุกสายตาต่างจ้องมองมาหาชายหนุ่ม ชายหนุ่มลูกชาวนา ซึ่งเป็นมหาเศรษฐียืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเขาก็ผลักแม่เฒ่าออกไปพร้อมกับพูดว่า ยายแก่คนนี้ไม่ใช่แม่ของเรา เอาตัวแกออกไปให้พ้น ยังไม่ทันทีที่แม่เฒ่าจะพูดอะไรอีก บริวารของชายหนุ่มก็มาฉุดร่างของแม่เฒ่าออกไป ส่วนชายหนุ่มนั้นรีบพาภรรยาเดินลงเรือ แล้วสั่งให้ออกเรือไปทันที ส่วนแม่เฒ่ายืนน้ำตาคลอเบ้า ดวงตาของแกจ้องจับไปที่ใบหน้าของลูกชาย หัวใจของแกแทบแตกสลายลง แล้วแกก็ชี้มืออันสั่นระริกไปที่ลูกชาย พลางพูดว่า ไอ้ลูกเนรคุณ ถ้าเจ้าเป็นลูกชายของข้าจริง และเจ้าได้เหยียดหยามผู้ให้กำเนิดชีวิตเจ้าขึ้นมา หัวใจของเจ้าคงทำด้วยหิน ข้าขออ้อนวอนเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงสาปให้เจ้า เมียของเจ้า เรือของเจ้า และทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเรือ จงเป็นหินทั้งหมดด้วยเถิด ทุกคนที่อยู่ณตรงนั้น ต่างจ้องมองเรือที่แล่นออกไปอย่างใจจดใจจ่อ เรือแล่นห่างออกจากฝั่งไปทุกทีทุกที และแล้วก็เกิดเหตุวิปริตขึ้น คือลมไม่พัด เรือนิ่งอยู่กับที่ เพราะใบเรือไม่กินลม ทุกอย่างบนเรือหยุดนิ่ง เรือสำเภาลำงามกลายเป็นหิน พร้อมทั้งผู้คนในเรือสิ่งของต่างๆด้วย แต่พอเรือสำเภาลำนั้นจมลง ก็เกิดเห็นภูเขาลูกหนึ่ง มีรูปคล้ายกับเรือสำเภาโผล่ขึ้นมา มีเสากระโดง มีใบ และมีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับที่ใช้ในเรือสำเภาเลยทีเดียว เพียงแต่เป็นหินเท่านั้น ชาวบ้านเรียกภูเขาลูกนี้ว่า บุกิจจอง ซึ่งแปลว่า ภูเขาสำเภาอยู่ณเมืองเซเรบัน ประเทศมาเลเซีย ณ ปัจจุบัน